สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้ครับพาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องพบกันทุกวันหยุดเสาร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้องอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องขายถูกส่งฟรีไม่มีมัดจำกับกับทีมงานของน้องแอดครับผมน้องแอดสวัสดีครับ
ครับว่าได้ครับพี่
ครับสวัสดีครับผมเพิ่งเพิ่งมาจากกรุงเทพเนาะ
แมน
<laughs> เอามื้อนี้ก็หางัวมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่า
ครับ
ครับมื้อนี้ก็มีหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็งัวสาวเนาะ
ครับ
อ่าเป็นชุดหนุ่มสาวแล้วกันครับสำหรับพิกัดก็บ้าน
น้องกับ
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก
อำเภอ จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
การรับประกันตำหนิก็สากลยาวนานหนึ่งเดือน
แมนครับ
การขนส่ง
ส่งฟรีไปอีสาน
ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานแต่ถ้าราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทย
บ่มีมัดจำ แมน
เหนือกลางใต้ออกตกอยากได้ก็โทรมาเลยนะครับพี่น้องอ่ามีทีมงานมีแต่วัยรุ่นครับแต่ว่ารับประกันว่าส่ง
ครับ
ทั่วไทยแน่นอนกับราคาตรงกันก็ส่งฟรี
บ่ต้องมัดจำ
อ่ะ ไม่ต้องมัดจำนี่น้องย้ำแล้วย้ำอีกครับพี่น้องถ้ามัดจำไม่ใช่แอดนะครับพี่น้องนี่สุดยอดของการรับประกันครับ
แมน
เอาบ่เสียเวลาเนาะ
ครับ
อ่าอย่าฝนตกก่อนป้าพี่น้องมีแต่ตัวเด็ดๆเลย มีแต่หนุ่มรอรอแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ เอาเอาตัวไหนก่อนดี
ตัวนี้เลยพี่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เลยดิ
ครับ
เอาล้อๆเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
แดงๆเนี่ย
ครับ
เอาลูกพ่ออะไรครับตัวนี้
ลูกช็อกโกแลตครับพี่
ลูกชายช็อกโกแลตได้จักเดือนครับ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาครับเอาล้อๆแบบนี้ครับเอาเม็ดสีเจ็บๆแดงๆเจ็ดเดือน เอกสารมีป่ะครับตัวนี้
มีครบครับผม
เอกสารใบหลอดมีครบเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาลูกชายช็อกโกแลตเจ็ดเดือน อ่าพี่น้องเบิ่งโคนหาง แดง อ่า สวยๆอ่าหนอกตั้งๆแบบนี้เนาะ
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
บางร้อยยี่ ห้าครับผม
ประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา อ่าเลี้ยงอนาคตพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์พอคุ้มฝูงได้รอๆบ่เสียเวลาครับ ฟังราคาหน่อยครับผม
สองหมื่นสามครับพี่
สองหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้อง ต่อได้อีกครับ
ได้อีก
ต่อรองได้ส่งฟรีด้วยครับพี่น้องอ่านี่ทีมงานนี่ใจใหญ่ด้วยครับพี่น้องอ่า หล่อๆสองหมื่นสามพันบาทแดงๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง สวยๆตำหนิบ่มี
บ่มีครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา อ่าเอาเฮ็ดไปเป็นพ่อพันธุ์ต้องเอาตัวน้อยๆจังซี่แหละครับพี่น้องมันจึงจับได้บายง่าย อ่ะประเดิมด้วยลูกช็อกโกแลตนะครับเจ็ดเดือน อ่ะนี่ครับเนาะอ่าไข่ดำสองใบสวยๆสองหมื่นสามพันบาทครับตัวแรกแหกหมานครับพี่น้องเอาจัดโปร ตัวต่อไป เอาตัวนี้วะ
เอาตัวนี้เลยครับ
เอาหนาๆนี่ <laughs> ตันๆนี่แล้วนะครับพี่น้องผู้ใดมักแข้งขากระดูกใหญ่ๆ
ครับ
อ่านี่เบอร์สอง เบอร์สองลูกเพราะอะไรครับ
อันนี้ เค เอฟ หกแปดครับพี่
เค เอฟ หกแปดป้าพี่น้องเบิ้งหนาสันๆข้อสันๆแต่ว่าหนังหนาๆพี่น้องเบิ้ง อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อายุเก้าเดือนครับผม
เก้าเดือนโอ้ย่นเลยครับพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเก้าครับผมตัวนี้
สูงร้อยยี่สิบเก้าลูก เค เอฟ หกแปด เก้าเดือน รับประกันความหนาเนาะตัวนี้เนาะ
หนา
ความหนาความใหญ่พี่น้องเบิ้งลำตัวสี่เหลี่ยมหนาๆลึกๆเอาตัวนี้ราคาได้ครับผม
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นห้าครับพี่
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ตัวนั้นสองหมื่นสาม ตัวนี้สองหมื่นห้าพี่น้องราคานี่ต่อรองได้
แมนครับ
ส่งฟรี
สองปี
เท้าหลายโตลดได้พิเศษครับพี่น้องส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมีมัดจำพี่น้องนี่ทีมงานคุณภาพครับพี่น้องอ่า ป้องกันพี่น้องคือหลอกมาหลายหลายแล้ว
แมนครับเบิ่งหนาครับ
เวลาสั่งซื้อของครับพี่น้องนี่เอาแบบใจวัดใจเลยครับ สองหมื่นห้านะครับพี่น้องตัวนี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำนะครับ อ่าถ้ามัดจำไม่ใช่แอปสตึกครับ
หนาดีครับตัวนี้
หนาหนาพี่น้องผู้ใดมาคว่ำหนาย่นยน เคหกแปดนะครับเก้าเดือนเอกสารใบหลอดมีครบปะ
แมนครับผม
มีครบเนาะ พี่น้องดูเนื้อหนังต้นโตเอา นี่แหละครับเบิ้งบั่นท้ายใหญ่ๆนี่ อ่ะไข่ดำนะครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งโคนหาง ไปเบิ้งกันเป็นซาๆได้ครับพี่น้องวันนี้ง่วงมาหลาย หาง่วงประท่านเนาะ
แมนครับหางบว่าท่าน
พี่น้องสั่งเขามาหลายพี่น้องแล้วก็อีกอย่างราคาง่ว
ขึ้นแล้วพี่
เริ่ม ขึ้นนะครับพี่น้องเริ่มขยับหลายเติบแล้วครับพี่น้องหาง่วงมาได้ตอนนี้คนหาง่วสเปคแบบนี้หลายครับ
ขึ้นขึ้น
อ่าตัวที่สองอันนี้ตัวแรกเนาะ
ครับ
สองหมื่นสามพันบาทครับ ตัวต่อไปตัวที่สามครับมือนี้มีพอพันหลายตัวพี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆครับตัวที่สามนี่ลูกพ่อได้ครับ
สติงเล่ครับตัวนี้
สติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอายุ
เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนครับพี่น้องแดงเข้มไข่ดำสองใบองศาได้ครับแข้งขาใหญ่ยาว สูงร้อยเท่าไรครับตัวนี้
อันนี้ร้อยยี่สิบแปดครับผม
สูงร้อยยี่สิบแปดครับลูกชายสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอายุเจ็ดเดือน
ครับ
เบิ้งเนื้อหนังต้นโต สีแดงทุกตัวครับมือนี้พี่น้องเบิ้งสีแดงทุกตัวนะครับสีแดงทุกตัวสวยๆเลย ไล่ไล่ไล่ฟังหนึ่งไหมพี่น้องได้เบิ้งเบิ้งได้บ่ครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไล่แป๊บหนึ่งครับพี่น้องนี่ฟังขวาเพิ่นนะครับ หล่อๆครับลูกชายสติงเล เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอายุเจ็ดเดือน ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่
หมื่นเก้าครับพี่
หมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
ครับ
ต่อได้อีกวะ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับพี่น้องดูหมื่นเก้าครับหล่อๆเลยครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับประกันตำหนินะครับพี่น้องดู อ่าหล่อๆเข้มๆต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำครับพี่น้อง
แม่น
ทีมงานคุณภาพจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับแอดสตึกครับ นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง อนาคตพอพันพอคุ้มฝูงรอๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เบอร์ที่สามนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์ที่สามครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะครับ ต่อไปเบอร์ที่สี่ครับ
ตัวนี้ครับพี่
อ่านี่เนาะ
ครับ
อ่าเบอร์ที่สี่ครับ นี่อยู่ใกล้ๆกัน โอ้ตัวนี้เม็ดสีจัดจ้านดี ตัวนี้ลูกพอได้ครับ
ตัวนี้บ่รู้ไหมพี่
โบหูเนาะตัวนี้บ่มีใบเนาะเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาประมาณหนารอครับ
ครับ
นี่เบิ้งเพิ่นหนาเพิ่นล้อรอครับพี่น้อง
หน้าเหี้ยนดี
หนอกตั้งๆอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดเดือนคือกันครับพี่
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
โอ้แข้งขาเม็ดสีติดโบดครบเข้ม สูงประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบ กว่าๆนี่เนาะประมาณยี่สิบห้าบวกๆครับ
แม่นครับ
อ่าแต่ว่าใบบ่มีพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาเอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงรอๆอีกตัวหนึ่ง เม็ดสีก็จัดจ้านดี
แม่นครับ
เลี่ยมโตครับพี่น้องเลี่ยมโตงาม นี่เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่กับเบอร์สี่
ตัวนี้ก็เปิดอยู่หมื่นเก้าครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องดูหนึ่งหมื่นเก้า ต่อรองได้อีก
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นเก้าตัวนั้นกับหนึ่งหมื่นเก้านะครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าเบอร์สามเบอร์สี่หนึ่งหมื่นเก้า ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทย แต่ส่วนใหญ่กับไปจบที่ส่งฟรีเนาะ
แม่นครับ
ส่วนใหญ่จริงๆนะพี่น้องอยู่นี่คือส่วนใหญ่ภาคกลางตะวันออกตะวันตก
ส่งฟรี
ส่วนใหญ่ก็คือไปจบที่ส่งฟรีแหละครับขอให้ราคาตรงกันเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับหล่อๆเข้มๆนี่ที่สำคัญจิกเชียงล่อๆแบบนี้แหละครับเบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้อง
หน้าเหี้ยน
นี่ <laughs> หน้าหน้าสั้นๆเนาะนี่เนาะ
ๆแม่น
หน้าล่อๆ ครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับ
สองตัวนะครับ ราคานี้ครับพี่น้องต่อรองได้ยกชุดก็ราคาพิเศษ อ่ามิเตอร์เด็ดๆครับพี่น้องพอพันสี่สามสี่ตัวนี่ เอาตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปเบอร์ห้าครับเป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
สติงเล่คือกันครับตัวนี้
สติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอายุ
แปดเดือนครับผม
อายุแปดเดือนพี่น้องหนอกตั้งๆหนาแข้งขาใหญ่ครับ สูงประมาณหนึ่งร้อย อ่า ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยเนาะ
ได้ครับ
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ลูกชายสติงเล อายุเจ็ดแปดเดือน เบิ้งเลี่ยมโตครับ ใครกำลังมองหาพ่อพันธุ์อนาคตครับพ่อคุมฝูงหล่อๆพี่น้องลูกชายสติงเลเนาะ อายุเท่าไหร่ครับแปดเดือนเนาะ
แปดเดือนครับผม
สูงประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับประมาณนี้ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเบอร์ห้า
สิบเก้าครับผม
เท่าไหร่ก็
หมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทราคาเดียวกันเลย
ครับ แม่นครับ
อ่ะพี่น้องมักตัวใดเลือกเอาครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ตัวทุกตัวต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำนะครับพี่น้องดูหมื่นเก้าครับ แข้งขาใหญ่ด้วยครับพี่น้องอันนี้คือลูกชายสติงเล สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับต่อรองได้ครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับส่งฟรีไม่มีมัดจำนะครับพี่น้องนี่สุดยอดการรับประกันตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆตัวที่ห้าครับ เม็ดสีจัดจ้านครับ ตัวนี้ลูกพ่อใดครับผม
เค เอฟ ครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งหกแปด
หกแปดครับ
หกแปด อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าเดือนครับพี่
สิบห้าเดือนพี่น้องดูเนื้อหนังต้นโตโบทครบเครื่องครับพี่น้องไข่ดำสองใบ องศาใดครับนอกตั้งๆอ่านี่ครับ เนื้อหนังดีครับหนังหนาดี สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามครับผม
สูงร้อยสี่สิบสามอายุสิบห้าเดือนพี่น้องเลี่ยมโตรอครับพี่น้องอ่าหนาหนาไข่ดำสองใบนะครับ พี่น้องนี่อ่านี่ไข่ดำเสมอเท่ากัน สูงร้อยสี่สิบสองสี่สามเนาะ
แม่นครับ
อ่ะนี่ครับสสีสองฝั่งนี่เหมือนกันเนาะ
แม่นครับผม
สีสองฝั่งอ่าอ่าสองฝั่งนะครับพี่น้องซ้ายขวาสีเหมือนกันไม่มีแป้วมีปานอนาคตพ่อพันธุ์
แม่นครับ
ใหญ่ๆลึกบึกๆครับพี่น้องหนังหนาแต่พี่น้องตัวนี้เป็นงัวชาวบ้านธรรมดาเนาะเพิ่นบ่ได้กินหัวอาหารเนาะก็เลยเพิ่นบ่ได้อัดอาหารใหญ่อาจจะบ่ถึงเต็มที่พี่น้องเอาไปอัดอาหารข้าวเดียวก็ได้ไปเพิ่มอ่าเสริมหัวอาหารจักหน่อยก็ได้ถ้าอยากมันใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้มันเป็นงัวชาวบ้านเลี้ยงธรรมดาครับแต่ว่ารับประกันว่าเม็ดสีแล้วก็หนังหนาแห้งสูงร้อยสี่สิบกว่าๆวันนี้ราคาเท่าไหร่ครับห้องไว้
ห้องไว้สามหมื่นห้าครับพี่
สามหมื่นห้าพันบาทครับ อันนี้คือราคาร้องเนาะอ่ะพี่น้องอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูง พี่น้องมีงัวหลายๆตัวอยู่ในคอกครับ เอาแบบนี้ไปคุ้มฝูงอ่ะเป็นพอพันธุ์ได้เลยสามหมื่นห้าพันบาท เป็นราคาร้อง ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
แม่นครับ
ไม่ต้องมัดจำนะพี่น้องอ่านี่พี่น้องไข่ดำสองใบ ปลายลึงสี่สิบห้าองศา แต่ว่าเม็ดสีมันนี่เนาะสุดยอดเนาะ
แดงคัก
แดงครับพี่น้องนี่ที่เรียกเม็ดสีบดครบเครื่อง
แดงทั้งโตเลยพี่
แดงทั้งโตไม่มีแป้วมีปาน แต่ว่าแจ้งพี่น้องก็เนาะเล็บเล็บฟังนี่อาจจะบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องมันอาจจะเป็นงัวที่ขังขอกปูนอ่าพี่น้องอยากให้แต่งก็แต่งให้ได้นะครับ หรือพี่น้องเอาไปแต่งเองก็ได้ เปิดราคาที่สามหมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง ไม่มีมัดจำนะครับพี่น้องเม็ดสีสุดยอดครับสามหมื่นห้าพันบาทอ่ะตัวต่อไป เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่โหมดวัวสาวเนาะมันนี้มีวัวสาวจักตัวครับ
ตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งสองตัวเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องหามาได้อีหลีครับพี่น้องหาว่าท่านพี่น้องอ่าให้น้องแอดนี่หาหลายนะครับ แต่ว่าหาว่าท่านแล้วก็ช่วงนี้ราคางัวขยับขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยอ่าเอาตัวแรกครับพี่น้องเป็นแม่สาวสาวน้อย
ครับ
หัวโล้น แข้งขาใหญ่หนังหนาดี ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
บ่รู้เลยครับพี่
ตัวนี้บ่รู้เนาะ
ครับเบิ่งเนื้อหนังเอา
อ่าเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาเป็นงัวแม่สาว
งามครับทรงงาม
นี่สวยๆเลยโค่นหางใหญ่ๆ อายุก็น่าจะประมาณ
หกหกเดือนเจ็ดเดือนครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนนี่เนาะ ประมาณนี้ครับสูงประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบได้ปะ
ครับได้ครับผม
สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบวกลบแล้วกัน ตัวนี้เปิดไปยักบาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องอันนี้คืองัวสาวสวยๆครับพี่น้องได้ตัวผู้แล้วเอาตัวแม่ไปเลี้ยงเป็นคู่กันครับพี่น้องนี่ให้มันอยู่ด้วยกันตลอดนี่ครับ อ่าเป็นชุดตั้งฟาร์มเลย ตัวผู้กับหมื่นเก้าตัวแม่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เอาหลายตัวลดได้พิเศษเลย
ครับ
ผู้สาวโทรมาแหงได้ลดหลาย
<chuckles>
<laughs> พี่น้องดิ
ฟังนี่แห้งส่งงามแห้งพี่เนี่ยมันยืนเพิ่น
แม่นบ่ฟังหน่อยสิงามแม่นบ่ฟังนี่ก็งามดิ
แม่น
อ่ะพี่น้องนี่ยืนงามๆแบบนี้แหละครับ อ่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย เบอร์เรื่องยาวดีครับพี่น้องราคานี้ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองแถมส่งฟรี ทั่วภาคอีสานครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยครับพี่น้องเฉพาะค่าส่งกันหลายพันละครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าสู่โหมดงวดทองครับมื้อนี้ก็ได้มาตัวเดียว อ่ะพี่น้องผู้โชคดีงัวหายากยากครับพี่น้องน้องแอดว่าไปตลาดก็ราคาขยับขึ้นหลายครับพี่น้อง อ่ะเป็นแม่ตัวแรกครับเป็นแม่ท้องหัวโล้น สูงประมาณหนึ่งร้อย สี่สิบบวกบวกครับตัวนี้ท้องก็พอได้ครับผม
ทับโตครับพี่
อ่าตีทับตัวแล้วกันเนาะอ่าบ่มีใบมีหลอดก็ตีทับตัว ท้องได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าครับตรวจท้องเรียบร้อย
แต่แต่ แต่ถ้าพอพอเลือดลอยเลยครับ
โอ้ทับพอพันเลือดลอยเนาะ
แมน
สามเดือนกว่าครับเป็นเป็นท้องแรกป่ะครับนี่ท้องสอง
ต้องแรกครับพี่
เป็นแม่สาวท้องแรกครับหัวโล้นสวยๆ อ่ะนี่ครับ นี่หางลามดีครับสูงประมาณร้อยสี่สิบท้องสามเดือน ประกันท้องประกันตำหนิโอ้ แต่ว่าเป็นงัวเอฟเนาะตัวนี้เนาะ
แมนครับ
แต่ว่ามีใบป่ะครับ
บอครับพี่
บ่มีใบพี่น้องเพิ่นตีเอฟมาแต่ว่าใบมันหายก็เอาตีพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา เป็นสาวท้องแรกท้องสามเดือนกับพ่อพันธุ์เลือดร้อย เปิดราคาอยู่เจ้าบาทครับตัวนี้
สองหมื่นหกครับพี่
สองหมื่นหกอันนี้คืองัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องงัวโลน เอาแต่แม่นปีสองปีที่แล้วก็สี่หมื่นกว่าไปแล้วครับตัวนี้ อ่าเป็นแม่หัวโลนท้องแรกครับ สวยๆเลย ประกันท้องประกันตำหนิมีคลิปวิดีโอการตรวจเนาะ
ครับ
พี่น้องนี่เป็นแม่หัวโลนสองหมื่นหกพันบาทนะครับพี่น้องนี่ อ่ะ เป็นสาวท้องแรกครับสวยๆเลย ราคานี่ยังต่อรองได้เนาะแอดเนาะ
ต่อรองได้ครับพี่
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีนะครับพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยครับ นี่สวยๆเลยครับมื้อนี้มีทองตัวเดียวครับพี่น้อง เอาตัวต่อไป เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเป็นชุด แม่วัวเป็นแม่แยกลูกครับวันนี้มีอยู่สองตัวอ่ะสำหรับผู้ใดอยากได้แม่วัวตัวใหญ่ๆครับพี่น้องตัวใหญ่ๆวันนี้มีอยู่สองตัว อ่ะเป็นแม่แดงนวล อ่างๆแล้วก็เป็นแม่ขาว
ผสมแล้วสองตัวแล้วพี่
ผสมแล้วทั้งสองตัว
แม่นทับโตเพื่อน
เอาตัวแรกเอาตัวตัวขาวนวลเองแล้วกัน
ครับ
อ่าแข้งขาดีสูงประมาณหนึ่งร้อย สี่สิบบวกลบแล้วกันเนาะ
แม่น
อ่าผสมเลยจักมือแล้วครับตัวนี้
อันนี้ได้เกือบเดือนแล้วพี่
ประมาณเกือบเดือนพี่น้องหางลามดี
ทับโต
ราคาไหนครับผม
หมื่นสองห้าร้อยครับพี่
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่น้องสำหรับผู้ใดว่าอยากใส่เวลาโดนเลี้ยงงัวหน่อยใส่เวลาโดนเอาแมงงัวไปเลยครับพี่น้องผสมให้แล้ว อ่าไปรุ่นเอาเนาะ
กับรุ่นเอา
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ราคานี้ยังต่อได้อีกวะ
แม่นครับ
ต่อได้อีกส่งฟรีบ่เหลือพอดี <laughs> ขาดทุนพอดี <laughs> หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่น้องเออต่อได้แถมส่งฟรีอีกครับตัวนี้ เอาตัวต่อไปตัวที่สองครับพี่น้องเป็นแม่อ่างๆสูงร้อยสี่สิบบวกบวกเลยตัวนี้อ่ะใส่ใหญ่ๆขึ้นมาอีก ก็เป็นแม่แยกลูกครับ ลูกเพิ่นขายไปแล้วในคลิปก่อน อ่างๆแบบนี้ เคยมีลูกตัวครับตัวนี้
สองครับพี่
เคยมีลูกมาแล้วสองตัวครับอ่ะสำหรับใครที่อยากได้แม่วัวตัวใหญ่ๆ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นเปิดสิบแปดหาครับพี่
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องสำหรับใครที่อยากได้แม่วัวที่ผสมแล้วนะครับ ลูกเป็นขายไปในคลิปก่อนนะครับพี่น้องนี่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนั้นก็หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้ายกคู่ราคาพิเศษเนาะสองตัวนี้เนาะ
ครับ
ปกติยกคู่อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาท พิเศษยกคู่เหลืออยู่ที่ สองหมื่น เก้าพันบาทครับพี่น้องจากสามหมื่นเอ็ด สองตัวนะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้อีกแถมส่งฟรีนะครับ อ่านี่ผู้ใดมีไฮมีหน้ามีทางหลายๆครับมีทีหลายๆมีหยาหลายๆครับเอาไปขุนข้าวเดียวครับ สองตัวนะครับพี่น้องไม่ใช่ตัวเดียวนะครับสองตัวสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่เป็นแม่วัวที่ผสมแล้วครับรอไปลุ้นท้องเอาครับพี่น้องนี่ ราคานี้ต่อรองแถมส่งฟรีนะครับ อ่าใครสนใจตัวไหนก็เข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้องมื้อนี้มีว่าหลายพี่น้องราคาวัวตัวนี้เริ่มเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับเริ่มขยับขึ้นก็เลยหางัวได้ว่าหลายพี่น้อง อ่าถ้ามีโอกาสถ้ามีพอมีทุนครับฝากซื้อเก็บไว้ช่วงนี้ครับเวียดนามกำลังกวดไปเบิดเลยครับในสนามตอนนี้ อ่าเบิดไปครับน้องแอดมื้อนี้
เบิดเลยพี่
เบิดแล้วเนาะ
แม่น
มื้อนี้น้อยครับพี่น้องมื้อนี้น้อยดี
หาซ้ำนี้ดี
เป็นแบบ
แพงคักงัว
เออแพงครับมา
แม่นแม่น
โอ้หาบ่ได้ครับพี่น้องเอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
อ่าเบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับผม
ครับผม
ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์ครับเฟซก็
เบอร์นี้เนาะ Facebook กับ
แอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะหรือเข้ามาชมในคอในฟ้านะครับบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้โชคมานคือเก่าครับหมดคอกเหมือนเดิมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ